สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับคุณกำลังรับชมรายการไผ่บะม่วนฮาม่วน
ฮาม่วน
นะครับวันนี้นะครับพวกผมสามคนนะครับจะมาจัดอันดับร้านนั่งชิลเวลาคุณมาเชียงใหม่ห้ามพลาด
ผมไม่เคยไปเลย
เริ่มกันที่ใครก่อนดี
แป้งเลยแล้วกัน
อ่ะกูนะ
ให้แฟนก่อนเลย
ร้านนี้เด็ด
คุณ
อ่าร้านอะไร
จริงๆ นะ Warm Up Cafe นะครับผม
เย้
โอ้ร้านนี้ต้องมีแต่คนรู้จักใช่ไหม
ใช่ร้านดังร้านดัง
คือเป็นร้านที่ถือว่าเป็น signature ของเชียงใหม่เลยก็ว่าได้คือโซนนิมมานนั่นเองนะครับผมคือเป็นโซนที่ใครๆที่มาก็ต้องไปเที่ยวคนต่างชาติคนอินเดียเขมรมาหมด
ใช่ มาหมดเลยเหรอ่ะเต็มเลยดิ
เต็มหมดเลยนะครับผมก็จะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับผมว่าที่นี่นะฮะก่อตั้งนะก่อตั้ง
กลับบ้างนะเออ
ก่อตั้งนะฮะ
กลับบ้างนะฮะ
สัตว์ อย่าเพิ่งชวนคุย นะฮะก่อตั้งเมื่อ
มึงจะน่าเบื่อจะน่าเบื่อ
หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับก็จะมีอยู่สามโซนนะฮะจะมีโซนนอกโซนในแล้วก็เป็นเล้านะครับเล้านี่ไม่ใช่พ่อเล้านะครับ
อ๋อหน้าให้นะฮะจริงๆหน้าให้นะฮะปกติฮะ
ได้ง่ายนะ โซนนอก
โซนนอกก็จะมีดนตรีสดโซนในก็จะเป็นโซนผับก็จะเป็นแบบแดนๆตืดๆหน่อยก็จะมีดนตรีสดเหมือนกันแต่จะ
อ่า
คือคนที่ชอบ dance ก็ไปเลยโซนใน
ใช่นะฮะ
เต้นแนบเต้นแนบ
เป็นแนบ
ใช่ก็จะมีดนตรีแนวร็อกๆหน่อย
เต้นแนบนะครับสายแนบ
ล็อกล็อก
ใช่ก็
อืมถ้ามาเชียงใหม่ต้องมาที่นี่เนาะ
ใช่เลย
โซนที่สามนะฮะก็จะเป็นโซนเล้าโซนเล้านั่นเองก็คือเปิดแบบเป็น
อืม
ดีเจอะไรประมาณนี้ก็จะเปิดทุกวันศุกร์เสาร์เนาะจะไม่เปิดทุกวันนะครับศุกร์เสาร์ประมาณเวลาสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะ
อืม อ่าฮะ
จะเป็นโซนที่ไปแดนไปตื้อได้ตรงนั้น
ต้องลองต้องลองต้อง
นะ
น่าสนใจ
ลองไปนะครับอ๋อร้านอะไร
ครับผม
ผมนี้จะเป็นอะไรที่แบบว่าไฮโซขึ้นมาหน่อยนึง
อ่าฮะ
บนห้างสรรพสินค้านั่นก็คือมิสเมย่าเชียงใหม่นะครับผม
อ๋อ
เปิดเปิดนานแล้วเหมือนกันนะ
ที่เมย่านะครับผม ใช่เปิดนานแล้วใช่
หลายปีอยู่นะฮะ
ก็คือเป็นอยู่ตรงสี่แยกอ่าลินคำเลยเนาะ
เรียนคำเรียนคำ
อยู่ตรงข้ามกับติงปาร์คเลยนะครับที่มีตุ๊กตาคุณตันมิสเมย่านี่คือสิ่งที่เด็ดที่สุดของเขาจริงนี่คือต้องบอกเลยนะว่าค็อกเทลเขาแบบขึ้นชื่อมากคือ
ไอ
Rainbow Bomb
อ่าเรนโบว์เรนโบว์
Rainbow Bomb มากๆสุดๆเลยร้านนี้ต้องบอกเลยว่าต้องมากับ Lamborghini ไม่ใช่ยี่ห้อรถนะฮะ Lamborghini คือเป็นเป็นชื่อค็อกเทลเขาจริงๆซึ่งความจริงของเขาอยู่ที่ว่าถ้าคุณสั่งสองเมนูนี้คือคุณต้องดูเลยอะวิธีการทำเพราะว่าบาร์เทนเดอร์เขาเก่งมากเขาเรียงแก้วกันแบบหลายชั้นเลยนะแล้วก็มีการเทแบบส่วนผสมเนาะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือไฟไฟมันแบบว่าลุกอะแบบเราจะระเบิดอะซึ่งที่เราดูรีวิวมานะครับจะบอกเลยว่าแรงมากไม่รู้ว่าเขาคออ่อนหรือยังไงนะครับคนรีวิวนะครับแต่เขาบอกแรงมากครึ่งแก้วนี่แบบมึนเลยนะฮะก็น่าจะมึนนะครับไม่ใช่มึนกับเหล้านะมึนกับราคาครับเพราะราคานี่อยู่ประมาณสี่ร้อยใช่ประมาณ
อือฮึ ค่อนข้างจะสูงนิดนึง
สี่ร้อย ห้าร้อย เลยนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็โอเคนะเพราะว่าบาร์เทนเดอร์เขาเป็นคนที่แบบมีฝีมืออะไม่ใช่ง่ายนะเพราะการเรียงแก้วนี่คือต้องเรียงแบบเป๊ะมากๆคือจะพลาดนิดนึงคือแบบล้มแตกเลยแต่ที่ผมสงสัยคือแก้วเขาอะที่เขากินอะ
ใช่ อืม มันต้องเป๊ะ นะฮะ
คือคุณรู้ไหมเขาเรียงกันหกเจ็ดแก้วแต่คือเขากินแก้วสุดท้ายแล้วคือเขาจะเรียงทำแป๊ะอะไรนะครับผมแก้วแพงด้วยเสี่ยงแตกนะฮะแสดงว่าเขาต้องมีฝีมือมากและที่
ทำไมอ่ะ
ประมาณนั้น
สำคัญที่สุดคืออาหารที่นั่นก็อร่อยเป็นไฟไข่เค็มลิ้นจี่ชีสทอดแต่ที่สุดยอดจริงคือบรรยากาศครับเพราะบนนั้นคือมุมสามร้อยหกสิบองศานั่นหมายความว่าคุณไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณลองหมุนรอบตัวเองเลย
ต้อง ต้อง สวยมาก
คุณจะเห็นเชียงใหม่แบบบรรยากาศแบบเห็นทุกมุมมองอ่ะ
เรียกเรียกได้ว่าไปกันจนเมาเลยทีเดียว
คือพระคืออันนี้มันคนละแบบดีกว่า Warm Up นี่คือคนเยอะเนาะเราไปกับแบบเพื่อนสนุกแต่เนี้ยเอาแฟนไปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ดนตรีสดก็เพราะนะฮะ
ไปดูเนี่ยเออไปดูบรรยากาศแบบว่าเอ้ยหรือจีบใครใหม่ๆอะไรเงี้ยผมหรือพากิ๊กไปก็ได้นะ
ใช่
เรียบร้อยครับ ผมจะพูดอีกร้านหนึ่งครับสำหรับคนต่างท้องที่นะครับเวลามาเชียงใหม่เนี่ยต้องมาร้านนี้เลยร้านที่เป็นร้านอาหารนะครับซึ่งมีอายุเก่าแก่มากก็คือร้าน The Riverside
โอ้โห
Pub Bar Restaurant นะครับก็คือเป็นร้านอาหารนะครับที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงและยาวนานมากครับก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับมาหักปีล่าสุดคือ สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมฮะเอามาลบกันก็จะเท่ากับ
อ่า
สามสิบสาม ปีแล้ว คือก่อนเราเกิดอีกอ่ะ
เฮ้ยนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเราไปกินไปกินนี่เราไม่รู้เลยนะว่าแบบ
ใช่คือ Riverside นะครับจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับคือฝั่งแม่น้ำก็ฝั่งบ้านฝั่งแม่น้ำเป็นนั่งชิล
ใช่ใช่ใช่ ใช่
กับครอบครัวมากินกับเพื่อนฝูงสามารถไปใช้บริการกันได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้านะครับจนถึงตีหนึ่ง
โอ้โหเรียกว่าเปิดยาวกัน
โอ้
ยาวๆครับ
เลยทีเดียวนะครับผม
เรียกว่าอิ่มเอิบ
ยาวๆร้านต่อไปเลย
มีร้านอีกร้านหนึ่งคือโซนนั้นจะเป็นโซนที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะนิยมชื่นชอบไปที่นั่นนะครับผมนั่นก็คือร้านโซอี้เยลโล่นะครับผม้
โอ โซอี้โซอี้
ก็ เป็นร้านที่
โซย เนี่ยร้านนี้
เปิดแผ่นนะฮะก็คือจะเป็นร้านที่ออกแนวแบบ dance dance กระจายอะไรประมาณนั้นคือขนาดนอกร้านอ่ะก็ยัง dance ได้นะฮะ
ใช่ครับ
หลักๆเลยนะฮะก็จะเป็นค็อกเทล bucket แล้วก็เป็นเบียร์
อ่า ฮะ อยู่อยู่แถวไหน
อยู่แถวแถวข้างอ่ะโรงเรียนยุพราชนะเส้น
อืม
ในคูเมืองใช่ไหม
เอ่อใช่เส้นเส้นในคูเมือง
นี่ผมมีอีกร้านหนึ่งครับร้านนี้ก็อยู่ข้างที่ผมเพิ่งพูดไปคือร้าน Riverside ใช่ไหม
อืม
ร้านนี้ก็คือร้าน Good View
อ่ากูดวิว
โอ
The Good View นะครับ
้
Bar and Restaurant เชียงใหม่ร้านที่เก่าแก่ไม่แพ้กันเลยเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
เมื่อกี้คอสอใช่ไหมร้านเว็บไซต์อันนี้คอสอ
อ่า พศแปลงนะครับลบก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นี้ก็อายุโดยรวมประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี
อ่ะไม่ใช่สิ
ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกแล้ว
ถูกแล้วบนเฮียอะไรล่ะ
ก็สองพันสิบเจ็ด ไงลบ หนึ่งเก้าเก้าหก ไงใช่ไหมก็คือ ยี่สิบเอ็ด ปี
อ๋อใช่ใช่
นะครับ
เอาเอางงงงเอางงลิงงงครับลิงงง
อ่าไอ้เหี้ย
แล้วร้าน Good View เนี่ยมีอยู่สองสาขา
ใช่
เพื่อนๆน่าจะรู้จักคนเชียงใหม่ The Good View Bar and Restaurant ที่ติดแม่น้ำปิง
อย่า
กับอีกร้านหนึ่งก็คือ The Good View Village นะครับ
อ่า
สาขาแม่เฮีย
แม่เฮียแม่เฮีย
ใช่แม่เฮียนะครับ
แม่เฮียเออโอเค
สาขาแรกถ้าคุณมาจากทางสะพานนวรัตน์เลี้ยวซ้ายลงมาครับแล้วแถวนั้นจะมีร้านร้านอาหารมากมายเลยถามเขาได้ส่วนโซนที่สองเนี่ยบรรยากาศดีไม่แพ้กับสาขาแรกเลยถ้าภาพโดยรวมเนี่ยร้านที่สองเนี่ยสาขาสองเนี่ย Village เนี่ยเนื้อที่จะกว้างกว่า
ใช่
กว้างกว่าสาขาแรกอาหารเครื่องดื่มก็ไม่ต้องพูดกันนะครับก็มีคุณภาพแล้วก็ดีมากจริงๆเวลาเปิดเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงตีหนึ่ง
ผมบอกเลยฮะที่ของผมอะ เด็ดที่สุดใครก็ต้องรู้จักเด็กวัยรุ่นวัยทำงานทุกวัย
จริงเหรอ
ใช่นั่นคือท่าช้างคาเฟ่ครับ
โอ้โห
ท่าช้างนี่คือแบบ
โอ
สุดๆจริงๆนะฮะคือ
้ ของของจริง
คือต้องบอกว่าเป็นเอาใจคนที่ชอบเพลงไทยจริงๆเป็นสายตื๊ดเลยครับเป็นสามช่ายิ่งช่วงดึกเนาะยิ่งดึกๆนี้โอ้โหไฟเฟยนี่แบบจัดเต็มจริงๆครับแล้วสิ่งที่คนไปต้องกินก็คือแสงสว่างเมนูหลักของเขาจริงๆมีแสงสว่างไส้ย่างใช่ไหมที่ส่วนใหญ่ชอบไปกินกันแล้วก็คือคนที่ไปกันนะครับผมบอกเลยว่าผมต้องบอกเลยว่าไปดูสาว
อ่า
อ่ะ
อันนี้คืออ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ยอมรับยอมรับเลย
ยอมยอมยอม
ผมกล้าพูดเมียผมนั่งอยู่ผมยังพูดอ่ะว่าสาวเด็ดอ่ะผมก็กล้าพูดว่าสวยจริงๆคือน่ารักมากๆแล้วไม่ใช่แค่สาวหนุ่มๆก็เด็ด
อะไร
ใช่
เออ
เออจริงๆ
เพราะว่า
หนุ่มรอ
เพราะว่าเอ่อพนักงานร้านนี้นะฮะเป็นผู้ชาย
อ่าสไตล์การแต่งตัวนี่คือแบบว่าโอ้โหขับ
แนวแนวทุกคน
แนวเซอร์เซอร์หล่อ
มาโอ้โหแต่บอกว่าร้านนี้มาตรการเขาดีนะครับคือเขาเคร่ง
พนักงานเสิร์ฟ
ๆดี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 
มากเลยนะเรื่องการตรวจคนเข้าออกเนาะคือจะต้องยี่สิบเป๊ะจริงๆนะครับผมแล้วก็ถ้าจะให้มาง่ายๆก็คือเรามาที่โลตัสคำเที่ยงก่อน
ในคำเที่ยง
ใช่ครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยตรงมาเรื่อยๆท่าช้างอยู่ซ้ายมือเลยครับผมที่จอดรถอยู่ขวาบอกเลยว่าถ้าเกิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คุณมาสองทุ่มคุณไม่จองโต๊ะคุณไปหาร้านอื่น
อือ เรียบร้อย
พลาดถือว่าพลาด
นั่งเลยครับ ใช่เพราะว่าคนเยอะจริงๆ
แต่คนก็ยังบางคนก็ยังยอมต่อคิวนะ
ใช่ยังนั่ง
รอเป็นชั่วโมงก็ยอมก็คือ
คือเราเคยผ่านเนอะแล้วคือแบบเขานั่งรออะไรกันน่ะผมนึกว่าแบบเขามาทำอะไรกันคือเขารอต่อคิวคิดดูดิยิ่งกว่า
เออ
เอ็ม เค ตอนวันแม่ คือแบบ
เหี้ย
คนเยอะมากๆเยอะจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดของท่าช้างที่ผมบอกเลยว่า
บรรยากาศแนวเพลง
คือหมายความว่าเจอโจทย์เข้าหน้าครับภาษาเมืองอะละกุยจุ่มตาแน่นอน
เป็นไม่เป็นไม่ไม่เตรียมเตรียมกูเลยสัตว์
เออ
นี่เลยจะยกตัวอย่างเป็นร้านสุดท้ายนะก็คือร้านตะวันแดงเอ
ตะวันแดงแสง
อ
ดวงตาของฉัน
ตะวัน
แสง
นั้นมืดมิดเบาตาสถิตอะไรอะ
แดง
ผีเบ้านม
ก็คือร้านตะวันแดงเชียงใหม่นั่นเองนะครับร้านตะวันแดงไม่ได้มีสาขาเดียวประมาณหกเจ็ดสาขาเลยทีเดียว
อุ้ยผมรู้จักแค่ตรงกาดเชิงดอยนะเนี่ย
มีทั้งจังหวัดนครราชสีมานะครับขอนแก่นอุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์เชียงรายแล้วก็เชียงใหม่จะเป็นแนวเพลงแบบเพื่อชีวิตจะเป็นแบบแนวลูกทุ่งเปิดตั้งแต่หกโมงถึงตีสองว่าแม่ไม่ค่อยกลับบ้านนะครับ
ครับผมนะระวังนะครับคุณแม่ชาวตาแล้วครับผมก็ตัวใครตัวมันนะฮะ
ไม่ใช่ละ ล้อเล่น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 เขาบอกว่ามีเมนูเด็ดประจำตระกูลใช้คำนี้เลยนะครับก็คือเมนูขาหมูเยอรมันทอดกรอบแปะซะปลาช่อนทอดกรอบแล้วก็อีกมากมายก็คือเป็นสถานที่บันเทิงอีกที่หนึ่งครับอยากจะแนะนำคนต่างจังหวัดหรือว่าคนที่ไม่เคยไปตะวันแดงนะครับลองไปเปลี่ยนบรรยากาศดูนะครับจะมีวงดนตรีเล่นแล้วมีแดนเซอร์ด้วยคือที่อื่นไม่มีครับ
ตัวใคร
อ่าใช่
ใช่ไหมก็โอเคมากสุดท้ายนะครับ
แต่ไม่ท้ายสุด
สุด แต่ไม่ท้ายสุดนะครับสุดท้าย
สุดท้ายแล้วดิเฮีย
สุดท้ายนี้นะครับก็ยังมีอีกหลายร้านนะครับและยังมีอีกหลายสถานที่ที่สวยงามเยอะแยะมาก
แต่ในความสวยงามนั้นคือผมจะบอกให้นะครับว่าคุณจะต้องมีสติถ้าคุณไม่รักตัวเองถ้าคุณไปกับเพื่อนคุณก็ต้องรักเพื่อน
ครับ
และอย่าลืมนะฮะมีด่านแอลกอฮอล์ด้วย
ปรับหนักนะครับเดี๋ยวนี้
ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็เบอร์หรือว่า
หรือว่านอนหอใครใกล้ใครก็นอนนะครับหรือว่าทางที่
อ่า ดูแลตัวเอง
อย่าไปฝืนอย่าไปฝืน
ดีก็ไม่ต้องกินให้มันแบบเสียสติครับ
ใช่ไม่ต้องทำขนาดนั้น
ก็คือกินพอดีพอดีนะครับก็ดูแลตัวเองด้วยนะเวลาขับรถขับรากลางคืนนะสุดท้ายนี้ครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรายการไผ่ม่วน
ใช่ ฮามวด
อาม่วน
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า